ไม่เคยมีประกันอยู่มาตั้งนาน ไม่เห็นเป็นอะไรเลยอ่ะทำไมอ่ะเราจะต้องซื้อประกันให้เสียเงินด้วยถูกต้องไหมคะ ความคิดนี้ไม่มีผิดไม่มีถูกนะคะ เพราะว่าหลายคนก็ยังคิดแบบนี้อยู่นั่นเองนะคะ เพราะว่าเขาคิดว่าการทำประกันชีวิตนะคะ ไม่จำเป็น เพราะว่าตอนนี้เขายังมีสุขภาพอนามัยที่แข็งแรงอยู่นะคะ ไม่เจ็บไม่ป่วยไม่ไข้อะไรเลยนะคะ แต่อย่าลืมนะคะว่าการที่เราไม่เจ็บไม่ไข้มันเป็นเรื่องที่ดีนะคะ แล้วเรามีอายุที่ยืนยาวใช่ไหมคะ แล้วเราจะต้องทำยังไงกับ ในค่าใช้จ่ายในตรงนั้นขึ้นมานะคะ จากที่เดือนนะคะเคยไปคุยกับลูกค้ามานะคะ ก็จะสอบถามเขานะคะว่าคุณลูกค้ามีความกังวลด้านใดมั่งนะคะ ถึงที่จะวางแผนเกี่ยวกับด้านประกันชีวิตนะคะ เขาก็ให้เหตุผลมาว่าเขากังวลเรื่องค่ารักษาพยาบาลนะคะ ในปัจจุบันนี้นะคะ ซึ่งว่ามันมี ที่สูงขึ้นทุกปีนะคะ ปรับขึ้นทุกปีแล้วก็มีโรคร้ายเพิ่มมาตลอดด้วยนะคะ มันทำให้เขากังวลเรื่องค่ารักษาพยาบาล เพราะว่าในการป่วยแต่ละครั้งนะคะ การเข้ารักษาครั้งหนึ่งนะคะ อาจจะทำให้เรานะคะ มีค่าใช้จ่ายที่ค่อนข้างที่จะสูงมากนะคะ แล้วบางทีอาจจะไปรบกวนเงินเก็บในกระเป๋าของเขานะคะ อาจทำให้เขาหมดตัวได้หรือว่ามีภาระหนี้สินที่เพิ่มขึ้นนั่นเองนะคะ แล้วก็เขากังวลเรื่องบางคนนะคะ เป็นหัวหน้าครอบครัวเนาะเขาคิดว่าถ้าหากเขาจากไปก่อนวัยอันควรนะคะ คนข้างหลังเขาครอบครัวเขาจะดำเนินชีวิตอยู่ไปได้ไหม เพราะว่าเขาเป็นหัวหน้าครอบครัว เขาก็เลยมองแผนเรื่องการที่จะ มีทุนประกันชีวิตนะคะไว้ให้กับคนข้างหลังด้วยนะคะ และทีนี้เรามาดูว่าถ้า เราไม่เคยซื้อประกันเลย เราคิดว่าเราร่างกายแข็งแรงนะคะ แล้วทำไมต้องเสียเงินกับตรงนี้ใช่ไหมคะ ถ้าเรามองมุมกลับกันนะคะ มันก็มีประกันอีกแบบหนึ่งนะคะสำหรับคนที่มีสุขภาพอนามัยที่แข็งแรงอายุยืนยาวนะคะ เขาเรียกว่าประกันบำนาญนั่นเองนะคะ เพราะว่าเขาจะเก็บเงินนะคะไว้ใช้ในยามที่หลังเกษียณ หลังจากที่เราหยุดงานนั่นเองนะคะ คุณลองคิดไหมคะว่าถ้าหากว่าเรามีอายุยืนยาวนะคะ แล้วเรานะคะจะมีค่าใช้จ่ายนะคะ ได้รับมาจากตรงไหน เราแค่หยุดทำงานเกษียณอายุการทำงานนะคะ แต่ว่าค่าใช้จ่ายของเรานะคะ ยังจะต้องใช้จ่ายทุกวันเลยนะคะ เรามาลองคำนวณดูนะคะว่า ถ้าหากว่าเราหยุดงาน 1 สัปดาห์นะคะ เราใช้ไปกี่บาทนะคะต่อสัปดาห์ หยุดงานเป็นเดือนนะคะ เราใช้เท่าไหร่ แล้วถ้าหยุดงานเป็นปีเลยนะคะ ค่าใช้จ่ายตรงนั้นนะคะ มันมีมูลค่าเท่าไหร่ และที่สำคัญนะคะ ถ้าเราหยุดงานนะคะ 20 ปีถึง 30 ปีขึ้นไปนะคะ ค่าใช้จ่ายตรงนั้นเราจะเอามาจากไหน ถ้ายิ่งอายุยืนนะคะ ค่าใช้จ่ายก็ยิ่งจะสูงมากขึ้นนั่นเองนะคะ แล้วจะมีใครนะคะกล้าจ่ายให้คุณนะคะ รายได้เป็นปีเป็นปีนะคะ หลังจากที่คุณหยุดทำงานได้เหมือนกับประกันชีวิตประกันบำนาญนั่นเองนะคะ ยิ่งอายุยืนเท่าไหร่นะคะ ค่าใช้จ่ายตรงนั้นก็ยิ่งจะสูงเพิ่มมากขึ้นนั่นเองนะคะ แล้วทำไมล่ะคะ คุณถึงคิดว่า คุณนะคะไม่ต้องการที่จะทำประกัน เพราะว่ามันเป็นในเรื่องของการที่ว่าเสียเงินทิ้งเปล่าๆนั่นเองนะคะ ถ้าหากเรามองมุมกลับกันนะคะ ประกันชีวิตนะคะ มันมีให้เรานะคะสามารถที่จะเลือกนะคะความคุ้มครองได้ตามความต้องการของเราด้วยนะคะ และก็นี่ก็คือเหตุผลนะคะ เพื่อที่จะมาตอบคนว่า ไม่เคยนะคะมีประกันเลยนะคะ มีสุขภาพอนามัยที่แข็งแรงอยู่แล้วทำไมนะคะเราต้องซื้อประกันชีวิตด้วยนั่นเองนะคะ